นอนนมสัสก,การสบายดีจเจริญพรบรรดาตัวยโยมทานสาธุชนพุทธบริษัททางไลที่กำลังให้เกียรติติดตามับสมมาฟังคลิปวิดีโออยู่ในปัจจุบันนี้เมื่อนี้ไนดะ้รบับโอกาสดีที่เหมาะสมทั้งสองทีแลธรรมะอัตามาผาอาจารย์เวลาสุธรรมโกสารและมีโอกาสมาถักทายสบายดีนำเอา กิจกรรมงานบุญประเพณีที่วัดเล่าสุริพุทธารามมาฝากมาต่อนอตัวยานโยมีตามเคยก็เนื่องด้วยว่าปัจจุบันนี้ทางวัดกําลัง่างฮากาเกี่ยมงานบุญประเพณีก็คืองานบุญพเวเทศมหาศาสตร์ประจำปีพุทธศักราช2064ประจำปี2021 ซึ่งยางนโยมลหลายๆคนที่ได้ติดตามเบิรงคลิปสรุปรายงานรายจ่ายงานบุญปีม่ยหรือว่าสลองสงการที่ผ่านมาในถ่ายคลิปลังเกาว่ามาได้ประชาสัมพันธ์ข่าวบุญลงไปว่าทางวัดล่าสุริพุทธรามจะได้มีพิธีทําบุญรังเงียบอีกเถื่อนึงก็คือเดือนหาหรือเดือนพฤษภาวันที่สองสองสามทางวัดล่าจะได้มีพิธีงานบุญ พรเวทมหา,าสารประจําปีสนันที่ว่าวันเวลากจัจวนจวมอมมามาทางวัดลาวกาลังหากาเกียมยันโยมในลาทานอา่า่นก็ได้เบิ่งคลิปเปนก็แทกมาทมว่าตอนนี้ทางวัดอาจารย์กาเกียมงานไปหอดใจแล้วฉะนั้นมนีอัตมาก,ก็เลยอยากจะใหออ้เอาตัวยันโยมอ่าได้เบ,บิ่งเบื้งหลังอ่าของการทางหากาเกียมการ เฮ็ดบ,บุญเสริมฉลองหรือว่าเฮ็ดบุญฟังล่มพวิเทศมหาศาสตร์ที่วัดเล่าสิริพุทธารามเข้าไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมกันเบื้องหลังของการหางห้ากาเกียมว่าจะเป็นแนวใดนั่นไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย องพระพุทูธหลวงพ่อพุทธนำสุขเึิงปริสตานอยู่ในศาลาองค์ธรรมของวัดลาสุทธิพุทธาราม อันนี้เ็นตน้นคาทาพันเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาทางกบูชาบูชาคาทาพันคาทาในกันเทศพระเวทจํจำนวน13กันพันคาทาก็เลยตั้งตนเป็นเงินใบดอนรวมทั้งหมด1,000ดอลลาร์เป็น ตนถวายบูชาคาถาพันอนุโมทนันใดมีศรัทธาอยากจะหวมเป็นเจ้าภาพคาถาพันหนึน่งด,นด,นดนอนสองดอนสามดอนหาดอน10บดอนก็สามารถ่วมเป็นเจ้าภาพเจาา้าศรัทธาใดอเห็นที่ว่ากำลังหางหากาเกียมติต่ตังประดัประดาทุกแต่ง อันนี้เป็นตนกันสมโภ์อ่าดรวยว่าบางบอพผงเกินว่าตนการรพึกอ่าเป็นอ่าเงินใบดอนอ่าเอามาแขีนมาห้อยประดาประดาเพื่อให้ออตญนยันโยมได้มาจับจองเป็นเจา้าทธาถวายในงานบุญพวิเทศมหาศา,ศาสตร์ประจำปี กำลังกาเกียมแล้วนายยมทานใดมีความประสงค์อยากเจ้าวามเป็นเจ้าภาาเจ้าัทธาตนกันสมโพธหรือว่าตนกระพรึกก็ัารายามาจับจองได้อัตมาต่างไวหนึ่หอยดอลลาตัวหนึ่งตนกับที่ว่านายยม,ม่านใดมิัทธากัทางอาจารย์ผลจะพิมพ์ลายซีเจ้าภามติใสหให้ แต่ว่าตอนนี้กำลังกาลังกาเขียมแล้วยังบ่ทันได้พิมพ์ซื้อจะผาพมามาติดใ่ตอนนี้ยานุ่งเป็นมีเวลาลงมาซอยทาง้างกาเกียมต้นกองต้นเซตาซัต เพื่อใส่กองบุญมือนีคงครับเดือนเจ็ดออกไม่เก่าคำปีพุทธศั 24, รกราช2064คงครับเดือนหาวันที่สาวปี2009ันเป็นวันปัจจุบันอาการที่วัดเล่าศิลพุทธารามกำลังหาหากาเกียมงานบุญ พ่อ,เ,อเพศมหาศาสตร์ประจำปีเมืนเน่อกอพอ้ที่ยัโยมเพ่นได้มีโอกาสทุกมาถวายประทานเพลธรมเกเยมาซอยกาเกียมกำลังหอยย,อย่อยใส่ตนเสิทธสัตสุขกนรุต,ต,รตน,นาบุญนำธรรมกมายกันร้ผนแผนกอันนีเมลโดนนายูอ,อมาซอย กำลังคอยมากระตุ้มภาษาไทยเอิ้นว่ารูปปัดถ้าว่าภาษาลาวว่าูตุ้มบงเทือเพิ่นก็บ่เข้าใจมนยเนาะูปตุ้มเนาะเป็นูปัดูปัดภาษาลาวภาษาไทยออ่าเียเอานาคุมให้แล้วมื้อนี้ว่าซั่นอือแต่ว่า ทางนอกำลังอาจารย์เป็นกำลังเซตอัพเตียงเพื่ออยากจะห่างเครื่องกองบุญให้แล้วเพราะว่ามืออื่นก็นเป็นวันศุกร์เป็นเมรอเดิมงานบุญเพอิดขอ,อนโมธนบุญน้ำหยาดที่วรมุกทานทุกคนที่ได้ประกันร่วมถาวายกันเทศเป็นเจ้าภาพกันเทศในงานบุญเวลิดไม่ว่าเป็นเจ้าภาพกองบุญกองอัฐาจํานวน สิบสามกองแล้วก็มีตนชมโพธก็ถือว่าขออุโมุทนาบุญนำทานทุกคนที่ได้รวมกันถวายบูชาธรรมในการบุูระเวศอันนี้อีกผแผนกหนึง่งเดี๋ยวไม่ออกจึงภาวะเขียดกันบก,น,น,ก,น,กนังอยู่คนละเจมันบักกะทุมคนละซีก็เลยแบ่งให้เป็น เฮ็ดคนละบอนเพื el, bond, ่อสบายอมเดีบอวกันเอาไปเุกอยู่เนาะสุกหนูสุกหนูสาธุเดี๋ยวนะจะไปให้บึงทางข้างนอกทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์พร้อมด้วยขอออกคพินกำลังห่างห่างเตี่ยงเพื่อจะเสร็จนับของบุญให้สาธุขอแก่ของหนูนะครับ ตัวนี้รกรตีนี้ตัวนี้ากระเพาใบเงนจะกระเพราเนี่ยตัวนี้เราปัจจัยกับปัจัยไงจะกระเาไบมวนจ้าีม้วนมวนนึ่งจะหนอนจ้มีเหมือนเป็นอย่างไรเจ้าปีลวดึ้นเมมาเรานม่นเ่าวดลรอเหียนหน้าเหียนหน่อยเวลาทุก่าก่อนก็่ลเป็นตามใช่หตามเี้ยนมันัูพูดเล

อ่ายงไม่ออกไม้สุนดาราเป็นเจ้าภาพสื่อดอกไม้งามอ่ามาใส่มาถวายงานบุญพอเวศแล้วก็พิเศษมือนีด้ยชีมือเอ่อโปรเฟสโน่อ่าไม่ออกมอนเพื่อมาซอยจัดดอกไม,ม้งามอ่าเพื่อถวายใส่งานบุญพเวศอ่าถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังกพปบ,บูชา ก็ขออนุโมทนาบุญนำางงติโยมทุกท่านทุกคนผู้ที่ได้มากระดีบ่ได้มากระดี <c oughs> เออ่ผ,ลผลู้บนบ่ได้มาเพิ่นก็มีจิตัปัจจัยฝากมาเป็นเจ้าภาพกันเทศเป็นเจ้าภาพเออ่เป็นเจ้าภาพต้นเป็นเจ้าภาพกองบุญอ่ที่ว่าซอยกันทุกถูกแผนก็ขอให้ญางงติโยมทุกท่านทุกคนมีความสุขคนเจริญบุตรบุตรทุกคนงามหลายดอกมไม้ไม,ม่ต้องงานดอกไม,กม,กม้สดๆเอ่อสร้างกิดใจดีเฮ็ดงามพอ่ออืมถ้าผู้ดใดอยากได้ สางจัดอ,อกใหม่ติดต่อมาเด้อคนมา <c oughs> จัดให้ฟรีน้องแมวมอนน่ะจ <c oughs> ัดให้ฟรีคนมาบัดได้ต้องการคนมาติดต่อมาคนเป็นแห่งงานซอยจัดให้สาธุ ตอนนี้ทั้งพระแมร่รุบายอาจารย์กำลังห่างเครื่องกองอัฐะแล้วเครื่องกองบุญ ท่านแล้วเตือกำลังใส่หาอมเตียวทั้งเพิงยังทางลุมกำลังซอยกันอันนี้เป็นบริเวณฐาประมพิธีทางขางนอกบอลที่จะใส่เป็นบอลแสดงนี่ว่าตอนหับอยมม่างนีมที่จะเดินทางมาหวมสารธรรมบุญในงานบุญมหาศาสตร์มม กำลังจัดแจงสถานทียังบหมดทันสำเร็จบรบวนเทือ่อตอนนี้การห่างห้ากาเกียมหรือว่าการติดตัง้งเซตอัพอเครื่องกองบุญหรือว่า ประมาณ80%เอร์เซเกือบจะแลว้วเกือบจะแล้วสมบูรณ์เนื่นองจากจัดเครื่องจัดหาเครื่องบริการมาใส่กับที่ว่า,าสมบูรณ์กับที่ว่า,าทั้งหมด14กล่องสิบสี่กล่องก็ถือว่ามีแต่กล่องใหม่ๆสีงามๆเออ่ขยายยงพ่อหอ้ได้เบิง่งเป็นบุญตาอานุโมทนาบุญรวมกัน ได้ให้งานาสสกัดมาซอยมือนี่ออกเอบแนหัวหนาหน้ายซางเป็นผูเฮ็ดเตี่ยงหายเจ็ดนวยง่ามพอบชี้ซุกแนพอบฟองแนนี่มิเต้ไสสกัดนะนี่ให้งานมาซอยมีทั้งพระอาจารย์นัทธกรแนมาจากโรเจสเตอร์ปัตตาราบุทธธรรมมาซอยหางห้ากาเกียม อ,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 อันนี้พอกจันน่ะนี้ก็มาตรย์ซอยมือน,นี่เป็นแห่งงานมัตรย์ซอยกับาอาจารย,ย์หลังจากอย่างโยมเปิดเลิกงานแล้วผมก็มีเวลาลงมาซอยห่างห้าก้าวเกี่ยมพี่ว่ามือน,นี้เป็นมือตั้งกองบุญห่างห้าก้าเกียมกองบุญจำนวนสิบสามกล่อง14กล่องได้โอเวอร์ไปกองหนึง่งได้จะพาไเกินไปกองหนึง่ง ใส่สิบสี่กล่องตาชุอันนี้เป็นต้นเซตซัดต้นเซตซัดเครื่องประกอบใส่กองบุญหรือกองอัฐะถือว่าเป็นคลิป บรรยากาศที่ทางวัดลาวสุริพุทธารามโดยในมือนีเป็นมือกาเกียมกอ่อนจะหอดมือพิธีทำบุญก็คือมือวันเสาร์วันอาทิตย์ที่จะมาทางนี้ญา้ยโยมในลายทานได้เบ่งบรรยากาศของการกาเกียมงานหรือว่าเบื้องหลังของการถางหน้ากาเกียมเรื่องกิญญาบุษาในงานบุญรผเวทเทศมหาศาลประจำปี เอาตัวย่ยมทันใดหามีความสนใจอยากจะห,หวมเป็นเจ้าภาพจัสัท่าถวายกันเทศก็ดีหรือหวมบริจาคเป็นเจ้าภาพกองอัฐบริคารก็ดีหรืออยากจะห่หวมอุปโมทนาเป็นกันเทศก็ดีก็สามารถติดต่อมาที่วัดเล่าสริพุทธารามใดทุกเวลาสำรับในมือ วันอาทิตย์เป็นมือฟังเทศมือวันที่เร้าสามยานยมสามาติตามไลฟ์สดจากทางสองเทเลธรรมะอาตมาจะไลฟ์สดยานยมได้เบิงบรรยากาศของการแสดงธรรมเทศนาจากพระเมฆุบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ที่เดินทางมาวมแสดงธรรมเทศนาโปรดภายเอาตัวยานยมได้จะรับคามกนํากันอย่าลืมอย่าพลาด วันอาทิตย์มดมือมาฟังเทศพฟังธรรมนํำกันเด้อก็สำหรับจตยโยมอยู่ต่างรัต่างเมืองสามารถรวมบริจาคเป็นเจ้าภาพได้เป็นเจ้าภาพกันเทศด้หรือว่าอยากจะรวมเป็นเจ้าภาพบูชาคาถาพัน์ก็สามารถบริจาคได้ที่ต่อมาทีวันเล่าสริพุทธารามได้ทุกเวลานนเบออ์โทรศัพท์801 719 1367 801 เก่าหนึ่งสาหกกาสำหรับคลิปนี้อตาตมาก็ขอฝากประชา,าสัมพันธ์ข่าวบุญพเวเทศมหาศาสตร์ี่วัดลาวสวุริพุทธารามขยานโยมทุกตัวสระติตนะครับภูหอบสามน้ำกันเบื้องแล้วก็อย่ายลืมกดไลค์กดแชร์เป็นธรรมทานสะพานบุญเพื่อให้ออกตัวพญานโยมได้เห็นได้หู้เพื่อจะได้สางบุญเยาวมีรวมกัน ขอฝากคลิปนี้ไวเตยเพียงสำนีโอกาสหนามือวันเสาร์วันอาทิตย์จจไิญสดทธ้แห่งยุ่งวะห้องได้หับฟังตื่มขอเจริญพรสาธุ